ยอมแต่งเพราะเหตุนี้ ทำชนะใจโบวี่ โบวี่เล่านาทีถูกขอแต่งงานยอมแต่งเพราะเหตุนี้ ทำชนะใจ เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับดาราสาวโบวี่อัฐมา หลังแฟนหนุ่มนอกวงการปูสุรนาถแผ้วพานชน คุกเข่าขอแต่งงานกลางปาร์ตี้วันเกิดเธอเมื่อมีนาคมที่ผ่านมา โดยเตรียมควงว่าที่เจ้าบ่าวเข้าประตูวิวาห์ในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ ที่รีสอร์ทในจังหวัดสระบุรี สถานที่เดียวกับที่ฝ่ายชายขอแต่งงานโดยวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวโบวี่เปิดใจครั้งแรก ยอมเล่าย้อนวินาทีถูกขอแต่งงาน ว่าวันนั้นเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดเธอกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง แต่ก่อนหน้าวันงานรู้สึกถึงความโป๊ะของผู้จัดการส่วนตัวเธอ ที่พูดเยอะทำนองว่าจะมีเซอร์ไพรส์สาวโบเลยดักคอทั้งผู้จัดการและแฟนหนุ่มว่า ขออย่าทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งวันนี้นะ เพราะตั้งใจอยากแต่งงานตอนอายุ สี่สิบ ซึ่งก็คืออีก สาม ปีข้างหน้า แต่สุดท้ายเซอร์ไพรส์ก็มาจริง โมเมนต์นั้นจำแทบไม่ได้ว่าฝ่ายชายพูดอะไร รู้ตัวเอง stun ไปนานมากก่อนจะตอบตกลงทั้งนี้หนุ่มปูทำธุรกิจส่วนตัวและมีอายุน้อยกว่าโบวี่ สาม ปี ทั้งคู่คบหาดูใจกันราว สาม ปี ซึ่งแทบไม่เคยปรากฏภาพฝ่ายชายออกสื่อเลย จนกระทั่งวันขอสาวโบวี่แต่งงาน โดยโบวี่ยอมรับเป็นความตั้งใจของเธอที่อยากคบเงียบ เพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาเปิดตัวสุดท้ายก็ไปไม่รอด สำหรับความประทับใจในตัวแฟนหนุ่มจนตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตคู่กัน สำคัญเลยโบวี่บอกว่า คือการที่แฟนหนุ่มยอมเลิกแอลกอฮอล์ขาด เพราะตนเป็นคนถือศีลห้าและหันไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน